สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะบีกลับมาอีกแล้ว ให้ถามว่าวันนี้จะมาทำอะไร วันนี้นะเห็นถืออะไรอยู่2มือแบบนี้นะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยบีจะมาเปรียบเทียบนะคะทำรีวิวเปรียบเทียบระหว่าง nami ตัวเดิมที่บีชอบใช้นะคะ กับ nami ตัวใหม่ที่ออกมา ซึ่งมันคล้ายกันมาก แล้วก็มีหลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยไอ้2ตัวนี้มันต่างกันยังไงนะคะ วันนี้เราก็เลยจะมาทำรีวิวเปรียบเทียบให้ดูกันเลยค่ะว่าเขาจอบของมาซ้ำซากกันทำไม หรือมันแตกต่างและมีข้อดีข้อเสียต่างกันยังไง ก็เดี๋ยววันนี้ไปดูกันเลยค่ะ เริ่มจากนะคะ Nami Make Up Pro BB Wet To Powder เห็นไหมเห็นไหมเห็นความเนียนไหมก็อย่าถามว่าทำไมเราต้องมาเปรียบเทียบ เพราะว่าเราชอบแบรนด์นี้ไงเราชอบ BB ของเขานั่นเอง ตัวนี้เนี่ยเนื้อเขามันจะแบบ เหลวๆ นิดนึงแล้วก็เห็นไหม บีชอบสีของแบรนด์นี้มาก สีของ BB เขาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบเป็นสีผิวที่เข้ากับคนเอเชีย คือมันจะเป็นโทนเหลือง เกลี่ยง่ายนะคะ เกลี่ยง่ายแล้วก็ระหว่างวันก็แบบไม่เป็นคราบ พอเราทาไปปุ๊บเนี่ย เนื้อมันก็จะ matte ทันที แล้วก็การปกปิดของเจ้า BB เนี่ยคือปกปิดดีเลยนะ ให้ดูรอยสิว <laughs> รอยสิวมันก็จะชัดๆนิดนึง พอทาไปแล้วแค่แบบเอามือเกลี่ยๆเบาๆอะค่ะ รอยต่างๆก็จางลงเลย แบบนี้ ต่อกันด้วยอันนี้นะคะ Nami Make Up Pro Matte HD Cushion นะคะ ให้ดูลักษณะภายนอกเจ้าตัวใหม่นี้ก่อน เจ้าตัวใหม่นี้นะคะอูตามันก็จะมีพับมาให้แบบนี้นะคะ พับจิ๋วน่ารักมาก แล้วก็ขนาดคุชชั่นเขาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเล็กนะคะนี่พูดจริงๆเลยคือเล็กเท่าแบบ ฝ่ามือบีได้มั้ง ไม่ถึงด้วยเนี่ย เล็กมากเลยอะ่ะ ก็น่าจะพกพาสะดวกกันไป อันนี้ก็ลองใช้มาสักพักแล้วนะ เนื้อคุชชั่นเขาก็จะแบบ เป็นสี คือโทนสีเนี่ย คล้ายกันเลย คือมีความสีเหลืองอะ เนื้อสี ใกล้เคียงกันแต่ว่า เจ้าตัวเก่าของเขาอะค่ะ ตัว BB จะออกเหลืองกว่านิดนึงนะ เฮ้ย ตัวนี้เกลี่ยง่าย เกลี่ยง่าย เพราะว่าจะเป็นเพราะแบบด้วยความที่มีฟองน้ำแล้วก็เป็นตลับคุชชั่นแบบนี้บีเลยรู้สึกว่ามัน ใช้งานง่ายกว่า เพราะว่ามือเราไม่ต้องเปื้อนนะคะ จริงเอานิ้วสอดแบบนี้ก็ได้นะ จึง ความ matte เดี๋ยวรอดูเนาะว่าจะ matte เท่ากันไหม ก็ปกปิดโอเคเลย พอเทียบตรงสิวข้างบนหน้าผากบีรู้สึกว่า ฝั่ง BB จะปกปิดดีกว่า จริงสีเหมือนกันมากเลยอะสีเท่ากันมากๆ แต่ว่าตรงนี้จะมีความสว่างกว่านิดนึง แล้วก็ตัวนี้จะมีความวาวกว่า อันนี้จะ matte กว่า อันนี้ทาแล้วโดนแสงรู้สึกว่าหน้าฝั่งนี้จะดูวาวกว่า ฝั่งคุชชั่นเนื้อจะบางเบากว่า แล้วก็เกลี่ยง่ายกว่านะคะเดี๋ยวบีจะขอวัดความติดทนนะคะ ด้วยน้ำแร่นิดนึง เดี๋ยวจะฉีดๆแล้วก็ลองให้ดูกัน <laughs> น้ำมันหยดเลยอะ ถูถูหน่อย ไม่หลุดนะ แต่ว่า ถูแรงขึ้นมาก็ มีหลุดๆบ้างนิดนึง
Said he got a lot of cash, darling, he can buy my love. It's you I'm dreaming of. They try to romance me, but you got that nasty,
ถูทนทั้งสองฝั่งนะคะ ไม่ต่างกันมาก แต่ว่าฝั่งคุชชั่นเนี่ยมันทนกว่านะคะ พอมือขยี้ขยี้ไม่เป็นคราบเลยค่ะ ไม่ว่าจะโดนน้ำไม่ว่าจะขยี้ยังไง คือมันเป็นคราบน้อยมาก คือแทบไม่มีเลยนะคะ ส่วนเจ้าตัวฝั่ง BB เนี่ยมันมีความเป็นคราบหน่อยนึง แต่ยังปกปิดอยู่นะ ยังแบบไม่หลุดอ่ะ เดี๋ยวขอตัวไปแต่งหน้านะคะ แล้วก็ทดสอบว่าคุมมันได้เท่าไหร่แล้วเดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังกันค่ะ ขอสรุปทีละอย่างแบบง่ายๆก่อนนะคะ ก็เริ่มจากการใช้งานก่อนนะ ในความรู้สึกคือคุชชั่นเนี่ยมันต้องใช้งานง่ายกว่าอยู่แล้ว เพราะว่ามันมีอุปกรณ์อะไรมาครบนะคะ แล้วก็เวลาเกลี่ยเนี่ยมันก็เกลี่ยง่ายกว่า เพราะว่าอันนี้เนี่ยมันต้องใช้นิ้วมือเกลี่ย นอกจากว่าเฮ้ยเราใช้ตัวนี้แล้วก็ใช้พับของตัวนี้มาเกลี่ยมันก็จะง่ายเนาะ เพราะอย่างหนึ่งคือเนื้อเขาเนี่ยตัวนี้เนี่ยเนื้อจะบางกว่าเจ้าตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยจะเนื้อหนากว่า ขณะเดียวกันด้วยความที่มันเนื้อหนากว่า <laughs> มันก็เลยปกปิดได้ดีกว่านะคะอ่ะฝั่งนี้อันนี้เราไม่ได้ลงแป้ง ก็จะเห็นว่า ตรงช่วงสิวตรงช่วงหน้าผากอะไรเงี้ยนะคะ ฝั่งนี้เนี่ยจะปกปิดได้แบบเยอะกว่า แต่ว่าในเรื่องของความ matte เราเข้าใจเลยว่าทำไมอันเนี้ยเขาถึงใช้คำว่า matte เพราะว่าพอเนื้อมันเนี่ยจะมีความ matte กว่าเจ้าตัวนี้นะ ตัวนี้เนี่ยมันจะให้ลุคที่แบบ จริงๆมันไม่ได้ฉ่ำมาก แต่ว่ามันมีความแบบ มีความเขาเรียกว่ามีความวาวๆนิดนึง ในขณะที่เจ้าตัว Matte HD เนี่ยจะไม่ค่อยวาวเลย คือจะ matte แล้วก็เข้ากับผิวเลยนะคะ มานะคะที่บีรู้สึกว่าต่างกันนิดนึงนะคะ ก็คือจะเป็นเรื่องของ การกันน้ำนะคะแบบรู้สึกว่าฝั่งซ้ายนะคะ ซึ่งเป็นเจ้า BB เนี่ยพอขยี้แล้วเนี่ยมีเป็นคราบนิดนึง แต่ขยี้แบบหนักๆนะต้องบอกตรงๆว่าเราขยี้แบบจัดเต็มให้ดูเนาะ ส่วนเจ้าตัว Matte HD ที่เป็นคุชชั่นเนี่ยพอขยี้ไปแล้วยิ่งรู้สึกว่ามันซึมเข้าผิวอะค่ะ คือมันไม่เป็นคราบในเรื่องคุมมันนะคะบียกให้เจ้าตัวคุชชั่นค่อนข้างที่จะคุมมันได้ดีกว่า ด้วยความที่มัน matte กว่าด้วยมั้ยตัวนี้เนี่ยจะคุมได้ไม่เท่านะคะ ระหว่างวันก็ใช้อาศัยแบบแป้งซับเอา แต่ว่าเรารู้สึกว่าตั้งแต่ใช้มาเนี่ยแบรนด์นี้เป็นแบรนด์เขาเรียกว่าเนื้อ BB ที่ ที่ matte ที่สุดแล้วอะนะ เพราะว่าปกติเนี่ย BB เขาจะมีความวาวมากกว่านี้ อันนี้ก็น่าจะเหมาะกับคนผิวมันอยู่ ส่วนข้อดีของเขาที่บีรู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็น nami ที่เป็นแบบ BB เป็นซองแบบนี้ หรือว่า nami ที่เป็นคุชชั่นคือ เขายืนพื้นคุณภาพได้เหมือนเดิมมากๆ ก็คือในเรื่องของการปกปิดอะค่ะบีรู้สึกว่ามันปกปิดได้ดีเหมือนกันทั้งที่ราคาเนี่ย พูดจริงๆคือถูกนะคะ แล้วก็ในเรื่องของเนื้อสีที่มันเป็นแบบสีแบบคนเอเชียใช้ได้สีโทนเหลืองคือทาแล้วผิวผ่องไม่น่าเทาอะนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการเขาเรียกว่าคุมมันเนี่ยถือว่าใช้ได้ทั้งคู่ ก็คือใช้แล้วหน้าแบบไม่ได้เมือกไม่ได้แบบอะไรเยอะ แล้วก็อันนี้เนี่ยจะเห็นว่าแบบ หน้าบีดูแบบยังดูไม่ matte มาก เพราะว่าบีลงตัวนี้เพียวๆนะคะ ต้องบอกว่าลงเพียวๆโดยที่ไม่ได้ทาแป้งทับอะไรเลย แต่ว่าถ้าดูกันจริงๆแล้วบีจะบอกว่า ขนาดไม่ทาแป้งทับเนี่ยเราหน้าบีเป็นคนหน้ามันเนี่ยผิวยังโอเคเลยนะ ผิวแบบไม่เมือกไม่อะไรเลย ก็ถือว่าเป็นข้อดีของแบรนด์เขานะคะ ที่รักษาคุณภาพได้ดีมาก ไม่ว่าจะเป็นแบบซองหรือว่าแบบคุชชั่นนะคะ วันนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับศึกการเปรียบเทียบนะคะ ระหว่าง BB ตัวเก่าของ nami นะคะ กับคุชชั่นที่ออกใหม่มานะคะ ก็ดูกันไปแล้วนะคะ ก็ไปตัดสินใจเองว่าจะใช้ตัวไหน หรือว่าจะซื้อมาใช้ 2 ตัวเลย ก็ดีเหมือนกันทั้งคู่นะคะ ก็สำหรับคราวหน้านะคะบีจะมารีวิวหรือว่าทำการเปรียบเทียบอะไรกับอะไรนะคะ ก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าใครอยากดูบีทำคลิปอะไรเนี่ย คอมเมนต์มาใต้คลิปนะคะ หรือว่าจะมาพูดคุยกันได้ที่ Facebook ของบีก็ได้นะคะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย